โอ้ย มีผ่านไว้บ่ได้มาออกหรอก
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมช่อง BUSH STORY วิถีแห่งความสุขนะครับเนาะ คือเก่าครับมื้อนี้ไปเห็นห้างต่อไว้ครับผมเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องนะครับ ไปจูดนะครับผม ไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่า เฮาสิได้หลายได้น้อยบ่มื้อนี้ รอบก่อนมันอยู่ดินนะครับ รอบนี้มันอยู่บนต้นไม้ครับผมว่าไปเบิ่งวิธีการจูดนะครับ ว่าเฮาสิจูดเอาจังใดจังสิปลอดภัยนะครับจังสิบ่เกิดอันตรายต่อเฮา เวลาเฮาไปเอาต่อนะครับ ผมไปติดตามกันเลยครับผม
แต่
หาจังหน่อยพุ่นแหล้ว
นักต้นงานอย่างนี้ งานได้หลาย เจ้าหูออกสิมันต้องมีอีกขั้นหนึ่งสิห้างอยู่ข้าง เจ้าหูมันออกที่นี่
ครับผมตอนนี้ก็ได้มาหอดไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้พ่อกำลังตัดไม้ซาวนะครับไม้ซาวเอาไว้จูดต่อนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่เขาเอามาจูดนี่ก็คือเก่าครับมีน้ำมัน เบนซินอุ้ยน้ำมันโซล่าครับ ก็ผ่าเตรียมใส่หน้ารถมานะครับผม ครับ เดี๋ยวไปรอติดตามกันครับว่าที่เขาจะจูดจังไรนะครับเนาะ ตอนนี้พ่อก็เข้าไปเบิ่งลาดเล่าแล้วครับเบิ่งไม้แล้วว่าเขาสิ จุดแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งก่อนนะครับเขาไปเบิ่ง ลาดเล่าว่า ห้างมันอยู่หม่องใดเขาสิจูดจังใดนะครับผมไปเดินเลยครับ ผมเดี๋ยวเขามาพามาเบิ่งห้างก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิจูดนะครับผมห้างต่ออยู่สูงประมาณ2 เมตรนะครับ ภาพสิว่าชัดปานใดนะครับเพราะว่ามันไกลมือแล้วตอนนี้ นี่นะครับ กำลังเตรียม ผ้านะครับผ้าใส่ไม้สาว ใส่น้ำมัน แม่ต่อก็ยังบินอยู่นะครับบ้านเขาห้างเบิดบ้านมืดครับมันเลย บินบนอยู่ โอ้มันออกมาทางเห่าไอ้ตัวนี้
ออกเดินออก
นี่ครับมันเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง อ๋อ นี่ครับ มีอันกำลังไต่เขา
บินออกนี่
ผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลานะครับมืดแล้ว กำลังเทน้ำมันใส่ ผ้านะครับใส่ไม้เพื่อที่จะขึ้นไปจูดนะครับผม น้ำมันที่ใส่ก็คือเก่าครับเป็นน้ำมัน โซล่าหรือว่าดีเซลนะครับมันจะเผาไหม้ช้า ให้มัน สามารถจูดได้ดน เตรียมพร้อมครับ
หยาดๆเลยเว้ย
ใส่หลายเลย
ขอไปตัว โอ้โหมันก็ คิดหูเลย โอเค ไปก็ไม่มีแล้ว ตอนเมาแล้ว พูดเลย
ตอนนี้เรากำลังจูดนะครับผม กำลังจูดใส่ ห้างต่อไว้ วิธีจูดก็ต้องจูดล่มควันหมอง เอ้ยจูดเอาไฟใส่หมองหูมันนะครับผม หมองหูเขาหูออก มันจังสิแน่นอน ครับตอนนี้กำลังเข้าไปเอานะครับ เข้าจูดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอกำลังเข้าไปนะครับ ก็สิหกจักหน่อยครับมันเป็นกอโจด นะครับห้างมันก็ได้
โอ้ย เขาว่าอยู่ หลาย นั่น หูมันกว้าง หลังบ่ถึงแม่นยีนี่เลยหูมันกว้างเลย คะแนนถึง นาย แน่นเว้ย นี่ เอ๊บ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 
ไฟด้วย
ต่อหนึ่งเลย สอง
งาถึง
นี่นะ
นี่งาไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขีมหยิบมาไป ผ่าก็บ่ให้เขาไปเลย เรียบร้อยครับได้มาแล้วครับผม นี่นะครับรังต่อ
โอ้ย มีผ่านไว้บ่ได้มาออกหรอก บ่ไม่ไปใส่หรอกกินไหมฮะ
ใส่กระสอบ
ไม่
ตอนนี้เราก็จะเอาใส่ในกระสอบนะครับ เตรียมกระสอบมาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปแกะเอาอยู่บ้านนะครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดค่อยไปติดตามกันครับผม ไปเรียบร้อยครับ
ท่าเดียว โอเค เอา
ทางกลับครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเดินทางกลับบ้านครับ ไปติดตามอยู่ที่บ้านนะครับ ว่าจะได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับผม ไปเลยครับ นี่นะครับตอนเราก็อยู่ในกระสอบนี่นะครับ เดินทางกลับครับผม
ยืดยืดยืดพอ
ครับผมก็ได้มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังสิเทต่อออกจากกระสอบเลยครับ เป็นจั่งใด อุ้ย อุ้ย นี่นะครับ ตั้งต่อที่เราไปเอาอู้ มันจั่งใดวะ นี่ เอาหยังล่ะฮึตัดออก แกะอันนี้ออกก่อนเนาะ นี่อู้ ถือฝนบ่ เบิ่งใกล้ครับ นี่ครับมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นจั่งซี้ล่ะ ข้างต่อ ครับผมตอนนี้ก็ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะเราจะเอาไปนึ่งก่อนนะครับ ไปนึ่งแล้วค่อยเอามาทำอาหารอีกที่นะครับผม นี่นะครับนึ่งให้สุกก่อนนะครับค่อยเอามาเฮ็ดกินได้ ครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ในการไปหาตองเฮานะครับก็ขอ จบไปแค่นี้นะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยครับผมว่าเฮาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าวิธีการที่เฮาเอาตอมาแล้วเฮาไปเฮ็ดกินแบบใดนะครับ ผมฝากติดตามนะครับขอบคุณครับผม